ลำไส้ไม่ดีระบบย่อยรวน ต้นตอทำให้นอนหลับยาก เพราะอะไรไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับจังหวะฮอร์โมนนะคะ หรือว่านาฬิกาชีวิตนะคะ เวลากลางวันนะคะ ร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกมี energy นะคะ สดชื่นแล้วก็ตื่นตัวนะคะทำให้เราไม่ง่วงนะคะ ในขณะเดียวกันเวลากลางคืนร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เรานอนหลับ ก็คือสารซีโรโทนิน สารนี้จะช่วยในเรื่องปรับคลื่นสมองทำให้ผ่อนคลายนอนหลับได้ง่าย แล้วก็ไม่เครียดนะคะ อีกทั้งสารนี้ก็เป็นสารสื่อประสาทด้วยไปกระตุ้นการทำงานของเมลาโทนินทำให้เราหลับได้ง่าย แล้วก็มีคุณภาพการนอนที่ดีค่ะ หลับลึกเวลาตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกไม่เพลีย แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ มีงานวิจัยว่าสารซีโรโทนินจะถูกสร้างที่ลำไส้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเมื่อเรามีอาการลำไส้แปรปรวน เยื่อบุในลำไส้อักเสบ หรือจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุลนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืด แน่นท้องหรือว่าขับถ่ายไม่ดีนะคะ อาการเหล่านี้ค่ะจะส่งผลกระทบต่อการหลั่งของสารซีโรโทนินนะคะ ก็จะทำให้นอนไม่หลับเครียดนะคะ หรือถ้าปล่อยไว้เรื้อรังนะคะ ก็จะทำให้เกิดแพนิคจนกลายเป็นซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ อาการเหล่านี้ก็จะรักษายากเลยค่ะ ดังนั้นให้ปรับเปลี่ยนการทานอาหารให้ทานเป็นพวกไฟเบอร์สูงๆ ไม่ว่าจะในผักหรือว่าผลไม้นะคะ และให้งดของหวาน เพราะว่าจะทำให้จุลินทรีย์ไม่ดีเจริญเติบโตเร็วนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีลดน้อยลงค่ะ ก็จะทำให้สมดุลนั้นเสียไปค่ะ ร่วมกับการใช้ยาหอมฤทธิ์เย็นตัวนี้เลยค่ะ ช่วยปรับคลื่นสมองทำให้เราผ่อนคลาย สงบอารมณ์ บำรุงหัวใจนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาจะสดชื่นและไม่เพลียด้วยค่ะ